ซึ่งเราทราบไปแล้วใช่ไหมคะว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมีทั้งแบบภูมิคุ้มกันแบบก่อเองนะคะหรือ innate immunity นะและก็ภูมิคุ้มกันแบบรับมาหรือว่า passive immunity นะคะหรือ adaptive immunity ก็ได้นะคะซึ่งทีนี้เรามาดูนะภูมิคุ้มกันแบบก่อเองตรงนี้ค่ะเป็นภูมิคุ้มกันที่ร่างกายสร้างขึ้น เมื่อร่างกายของเรานะคะถูกกระตุ้นด้วยแอนติเจนหรือว่าสิ่งแปลกปลอมจากภายนอก ซึ่งมันก็คือไอ้พวกวัคซีนหรือท็อกซอยนั่นเองนะคะวัคซีนคืออะไรวัคซีนอย่างเช่นวัคซีนโควิดเนี่ยที่เราฉีดเข้าไปนะคะมันก็คือเชื้อโรคหรือเชื้อแบคทีเรียหรือว่าไวรัสนะอย่างเช่นไวรัสโคโรนาเนี่ยที่มันตายไปแล้วหรือว่าทำให้อ่อนกำลังลง เราฉีดวัคซีนตรงนี้มันก็คือการฉีดเชื้อโรคเข้าไปสู่ร่างกายเพื่อที่จะให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างสิ่งที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันขึ้นมา ภูมิคุ้มกันในที่นี้นะคะแบบก่อเองเนี่ยนะคะ ก็คือการฉีดอะไรนะคะฉีดเชื้อโรคหรือแอนติเจนเข้าไป ฉีดแอนติเจนเข้า สู่ ร่างกาย พอฉีดแอนติเจนเข้าสู่ร่างกายเนี่ยร่างกายก็จะสร้างอะไรขึ้นมาคะเพื่อ ให้ร่างกายสร้าง สารที่เรียกว่าแอนติบอดี นะคะ โอเคไหมคะเป็นสิ่งที่เราสร้างเองสร้างด้วยตัวเราเองแต่ต้องถูกกระตุ้นนะคะนั่นก็คือแอนติบอดีนั่นเองนะคะส่วนภูมิคุ้มกันแบบรับมาก็คือเป็นไงคะรับอะไรมาโดยตรง รับแอนติบอดีมาเลย โอ้ยขอโทษค่ะ รับ แอนติบอดี มาเลยนะคะเพราะอะไรทำไมถึงต้องรับมาเลยนะขณะนั้นเพราะว่า เชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมันเข้ามาแล้วค่ะเข้าสู่ร่างกายแล้วอย่างเช่นโดนงูฉกนะคะเราก็จะไปฉีด ซีรั่มหรืออ่านว่าเซรุ่มก็ได้นะคะซีรั่มหรือเซรุ่มที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะซึ่งมันเป็นแอนติบอดีที่สกัดมาสกัดได้จากไหนสกัดได้จากสัตว์นะคะ สัตว์เขาสร้างแอนติบอดีแล้วเราเอาแอนติบอดีเนี่ยมาเก็บสำรองไว้เผื่อวันไหนวันหนึ่งเราเกิดได้รับเชื้ออย่างเช่นการโดนงูฉกนะคะเราก็ฉีดแอนติบอดีเข้ามาได้เลยนะคะไม่ต้องรอให้สร้างเองแบบนี้เราเรียกว่าภูมิคุ้มกันแบบรับมาซึ่งความแตกต่างของภูมิคุ้มกันแบบ ก่อเองกับรับมาค่ะก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน ข้อดีของภูมิคุ้มกันแบบก่อเองก็คือ มันอยู่ได้นาน นักเรียนก็คือมีระยะเวลาในการคุ้มกันโรคได้นานแต่ว่าข้อจำกัดของมันก็คือมันเกิดช้านะคะเพราะฉะนั้นการที่มันเกิดช้าเนี่ยค่ะ มันต้องเป็นไงคะ เราต้องไปให้ภูมิคุ้มกันหรือการฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยฉีดก่อนที่จะติดโรคฉีดก่อนที่จะเป็นโควิดเพื่อให้มันสร้างภูมิคุ้มกัน ใช่ไหมคะ และก็เหมาะสำหรับผู้ที่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ด้วยตนเองเท่านั้น แต่ถ้าเป็นภูมิคุ้มกันแบบรับมานะคะก็คือแอนติบอดีเนี่ยฉีดเข้าไปเลยอย่างเช่นเซรุ่มเนี่ยนะคะ ฉีดเข้าไปเลยก็คือมันมีผลทันทีหลังได้รับนะคะ และก็ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหลังจาก ที่มันเป็นไงคะเราไปฉีดเซรุ่มตอนไหนฉีดตอนที่งูยังไม่ฉกไว้เลยไหมไม่ได้นะคะมันก็ไม่ได้รักษานะคะถ้าฉีดตอนนั้นนะคะก็งูฉกปุ๊บนะคะก็เป็นไงคะไปโรงพยาบาลไปฉีดเซรุ่มนะคะ หมากัดปุ๊บนะคะหมาเป็นหมาบ้านะคะเราก็ไปฉีด เซรุ่มพิษสุนัขบ้าแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็มีระยะเวลาในการคุ้มกันในช่วงสั้นๆนี่คือข้อจำกัดของภูมิคุ้มกันแบบไม่ได้สร้างเองหรือไม่ได้ก่อเองนะคะเหมาะสมสำหรับผู้ที่ไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้นะคะก็คือ ผู้ที่มีความบกพร่องทางภูมิคุ้มกันนะคะหรือผู้ที่ได้รับเชื้อโรคอย่างรุนแรงมานั่นเองนะคะนี่ก็คือข้อดีข้อจำกัดที่แตกต่างกันออกไปของระบบภูมิคุ้มกันแบบก่อเองแล้วก็แบบรับมานั่นเองเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ระบบภูมิคุ้มกันแบบก่อเองเนี่ยก็จะมีแบบวัคซีน และก็ แบบวัคซีนกับแบบท็อกซอย วัคซีนก็คืออะไรวัคซีนก็คือเชื้อโรคหรือแบคทีเรียหรือไวรัสที่ทำให้ตายไปแล้วหรือว่าทำให้ยังไม่ตายหรอกอ่อนฤทธิ์อ่อนกำลังลง จนมันไม่สามารถก่อให้เกิดโรคได้แล้วนำไปฉีดเข้าสู่ร่างกายซึ่งวัคซีนมีอยู่2ประเภท แบบที่เชื้อยังเป็นๆอยู่กับแบบที่เชื้อตายไปแล้วนะคะ ส่วนท็อกซอยก็มาจากคำว่า toxin toxin แปลว่าสารพิษ ท็อกซอยหรือ toxin เนี่ยไม่ได้เอาตัวแบคทีเรียหรือว่าไวรัสมานะคะแต่ว่าเอาสารพิษที่เกิดจากแบคทีเรียหรือว่าไวรัสนั้นผลิตออกมา แต่เอามาทำให้มันหมดพิษด้วยการให้ความร้อนหรือว่าให้สารเคมีชนิดต่างๆนะคะให้พิษเนี่ยมันอ่อนกำลังลงนะคะเพื่อที่เราจะเอาไปฉีดเข้าร่างกายของเราพอร่างกายนะคะได้รับสารพิษตรงนั้นนะคะที่มันอ่อนกำลังลงแล้วนะร่างกายเราก็จะจดจำได้และก็จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเพื่อต่อต้านหรือทำลายในครั้งต่อไปที่เราได้รับสารพิษนั้นจริงๆก็คือวัคซีนอย่างเช่นอะไรคะโรคคอตีบหรือว่าโรคบาดทะยักแบบนี้เป็นต้นค่ะ แล้วก็ กลไกการสร้างภูมิคุ้มกันนะคะแบบอีกแบบหนึ่งก็คือแบบรับมานี่เห็นไหม แบบรับมานะคะก็คือภูมิคุ้มกันแบบ passive immunity เนาะก็คือเป็นการให้ภูมิคุ้มกันแก่ร่างกายโดยตรงเลยนะคะ เป็นไงเพื่อไม่ให้ เชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมเนี่ยเป็นไงคะ มันทำร้ายร่างกายเราได้นะคะ เพราะว่ามันเข้าไปในร่างกายเราแล้วไงคะ เราก็เลยต้องฉีดอย่างทันทีนะคะ ซีรุ่มหรือว่าเซรั่มเนี่ยนะคะ หรือ ซีรั่มหรือเซรุ่มสินะคะ สามารถเตรียมด้วยการฉีดเชื้อโรคเนี่ยเข้าไปในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเนาะ อย่างเช่นพวกม้าพวกกระต่ายนะคะ ให้ม้าหรือกระต่ายตรงนี้มันผลิตแอนติบอดีแล้วเราก็เอาเลือดของม้าหรือกระต่ายอะค่ะมาสกัดนะคะ เป็นเซรุ่มนั่นเอง แล้วก็ฉีดเมื่อที่เราได้รับพิษเข้าไปนะคะ